บทที่ สองร้อยแปดสิบเอ็ด อาวุธที่ทรงพลังที่สุดของกิลด์ขณะนี้ผู้เล่นหลายสิบคนกำลังเข้าแถวอยู่นอกสุสานขนาดใหญ่และสงบ ทุกคนในทีมผู้เล่นนี้อยู่ในเลเวล สิบเจ็ด หรือสูงกว่า และอุปกรณ์ทั้งหมดของพวกเขาอยู่ในอันดับ Mysterious Iron เป็นอย่างน้อย โดยมี Secret Silver Equipment ปะปนอยู่บ้าง อุปกรณ์ส่วนใหญ่ของ เอ็ม ที ผู้นำทีมนี้เป็นอันดับ Secret Silver และโล่รูปพระจันทร์เสี้ยวที่เขาถือเป็นอันดับ Fire Gold ด้วย ขณะเดียวกัน ผู้เล่นที่มีอุปกรณ์ดีเหล่านี้ทั้งหมดกำลังมองด้วยความเคารพต่อความงามที่ไร้คู่แข่ง ซึ่งยืนอยู่ตรงหน้าพวกเขา มองออกไปผ่านช่องว่างของหมวกเหล็กสีขาวเงินของเธอ ดวงตาสีดำใสเหมือนคริสตัลของเธอส่องแสงด้วยทั้งสติปัญญาและภูมิปัญญา เส้นผมของเธอซึ่งเป็นสีดำเหมือนเที่ยงคืน ไหลลงมาถึงเอว แผ่วเบาโค้ง โอบกับเกราะสีขาวเกินที่เธอสวม วางมือบนด้ามของดาบใหญ่สีน้ำเงินเข้ม ที่เรืองแสงน้ำเงินเข้ม เธอเปล่งออร่าที่ไม่ยอมแพ้ของเทพธิดาแห่งสงคราม ขณะที่เธอยืนอยู่ที่นั่นอย่างเงียบๆ เทพธิดาสงครามที่ไร้คู่แข่งนี้ไม่ใช่ใครอื่น นอกจากเทพธิดาหิมะของ Ouroboros เจนเทิลสโน หลังจากผ่านการล้างบาปของสาม dungeon ยิ่งใหญ่ เจนเทิลสโนยิ่งเจิดจ้ากว่าก่อน เธอเหมือนก้อนหินหยาบที่ถูกขัดเกลา เผยให้เห็นประกายของไพลินน้ำแข็งเย็นชาทันที ปัจจุบันไม่เพียงแต่เจนเทิลสโนจะติดอุปกรณ์ครบชุด Snowfall Set Equipment ซึ่งเป็นเซต Equipment อันดับ Secret Silver ดาบใหญ่ที่เธอถือ ซึ่งแม้จะมีคุณภาพที่ไม่สามารถแยกแยะได้ แต่ก็ให้พลังงานที่น่าหวาดกลัวออกมา Snowfall Set Equipment สามารถได้รับจากโหมดยากของสาม dungeon ยิ่งใหญ่เท่านั้น สำหรับดาบใหญ่ Blue Sky ที่ Gentle Snow ถือ เธอได้รับมันหลังจากฆ่า Great Lord ที่ทำหน้าที่เป็นผู้พิทักษ์ของวิหารที่ถูกทำลาย หากซื่อเฟิงเห็นดาบสองมือนี้ เขาจะต้องตกใจอย่างแน่นอน เหตุผลก็คือ ดาบใหญ่นี้คล้ายกับ Abyssal Blade เนื่องจากมันก็เป็น magic weapon เช่นกัน ยิ่งไปกว่านั้น มันยังเป็นหนึ่งใน สามสิบหก Flame Sword ของอาณาจักรแห่งเทพ ในขณะที่ทีมของ Gentle Snow กำลังจะ raid บอสที่ สี่ ของ Land of Dead White Bone General เจรา เจนเทิลสโนได้รับการแจ้งเตือนระบบทันที และความประหลาดใจแสงหนึ่งแวบผ่านดวงตาของเธอเมื่อเธออ่านเนื้อหา เขาจะเร็วได้อย่างไร เจนเทิลสโนรู้ดีว่าการได้รับ Guild Residence ยากแค่ไหน แม้ว่าเธอจะมีกิลด์ที่ทรงพลังอย่าง Ouroboros กิลด์อันดับหนึ่งใน White River City สนับสนุนเธอ แต่ชื่อเสียงที่เธอรวบรวมได้ยังคงห่างไกลจากเพียงพอที่ให้เธอเป็น Baroness ของ White River City แต่ Zero Wing ยังคงก้าวไปข้างหน้าเธอหนึ่งก้าว ริมฝีปากของเจนเทิลสโนโค้งเป็นรอยยิ้มเจือจางทันที ขณะที่เธอบ่นว่า ดูเหมือนฉันต้องแสดงความยินดีกับเขา ใน White River City Ouroboros และ Zero Wing เป็นพันธมิตรจริง ๆ แม้ว่าเรื่องนี้จะเป็นที่รู้จักของสาธารณะ อย่างไรก็ตาม หากคนพบ พวกเขาจะตกใจเป็นอย่างมาก ท้ายที่สุดแล้ว ใครจะเคยจินตนาการได้ว่า กิลด์อันดับหนึ่งของ White River City จะยินดีที่จะสร้างพันธมิตรกับ Zero Wing กิลด์ที่กำลังลดลงทุกวัน อย่างไรก็ตาม Gentle Snow ได้ทำสิ่งเช่นนั้นจริง ๆ แม้ว่า Ouroboros เป็นกิลด์อันดับหนึ่งใน White River City แต่พวกเขายังคงห่างไกลจากการถูกพิจารณาว่า เป็นการมีอยู่ที่ไม่สามารถเขย่าได้ เพียงแค่ข้อเท็จจริงที่ว่า Dark Star ใกล้จะแซงหน้าพวกเขาแล้ว แสดงให้เห็นว่า Ouroboros มีความเปราะบางแค่ไหน ยิ่งไปกว่านั้น Dark Star ยังมีการเชื่อมโยงที่ซ่อนอยู่กับ World Dominator ซึ่งเป็นกิลด์ชั้นหนึ่งเช่นเดียวกับ Ouroboros หากกิลด์ที่ทรงพลังทั้งสองนี้ร่วมกันทำสงครามกับ Ouroboros Ouroboros จะต้องประสบความสูญเสียใหญ่อย่างแน่นอน ดังนั้น Ouroboros เองก็ต้องการพันธมิตร เมื่อเอา Dark Star และ World Dominator ออกไป ยังคงมีอีก สาม คนในกิลด์อันดับต้น หก ของ White River City ใน สาม คนที่ทรงพลังที่สุดคือ Emperor's Light กิลด์ชั้นหนึ่ง ในขณะที่อันดับ สอง คือ Assassin Alliance กิลด์ชั้น สอง สำหรับ Zero Wing พวกเขาถูกพิจารณาว่าเป็นกิลด์ที่อ่อนแอที่สุดในกิลด์อันดับต้น หก ของ White River City แต่ในการท้าทายตรรกะทุกอย่าง Gentle Snow ได้เลือกที่จะเป็นพันธมิตรกับ Zero Wing ที่ก่อตั้งขึ้นมาไม่เร็วนี้ จากกิลด์สามแห่ง นี้เหตุผลสำหรับการตัดสินใจของเธอ คือการมองโลกในแง่ดีสำหรับ Zero Wing เอาเยเฟิง ที่ลึกลับ เข้าใจยาก และทรงพลังที่ท้าทายสวรรค์ออกไป เพียงแค่ข้อเท็จจริงที่ว่า Zero Wing มี Black Flame ในหมู่พวกเขา ก็ทำให้ความเชื่อมั่นของ Gentle Snow แข็งแกร่งขึ้นแล้ว ไม่เพียงแต่ Black Flame จะเป็น Chief Forger ที่ได้รับการยอมรับจากสาธารณชนของ Star Moon Kingdom แต่ความแข็งแกร่งในการต่อสู้ส่วนตัวของเขาอย่างน่าหวาดกลัวมาก นอกจากนี้เขายังมีองค์กรลึกลับ สนับสนุนเขาจากเบื้องหลัง ไม่ต้องพูดถึงความเชื่อมโยงลึกซึ้งกับ Star Streak Trading Firm พลังทางการเงินที่น่าตกใจของ Black Flame ทำให้แม้แต่ Gentle Snow เองก็ต้องอาย แม้ว่าเธอจะไม่สามารถเข้าใจความเชื่อมโยงระหว่างเยเฟิงและ Black Flame ได้ แต่เธอรู้ข้อเท็จจริงว่าทั้งสองคนมีความแข็งแกร่งที่ไม่สามารถวัดได้ แต่ถึงแม้จะทรงพลังมาก พวกเขาทั้งสองก็ไม่เลือกที่จะเผยความแข็งแกร่งนั้นให้สาธารณชนเห็น และการกระทำเช่นนั้นทำให้เจนเทนสโนสับสนมาก เพียงแค่คิดถึงพวกเขาทั้งสอง ที่ทำงานร่วมกันก็ส่งความหวาดกลัวไปตามกระดูกสันหลังของเจนเทนสโนราวกับว่าเป็นการเติมครีมลงบนเค้ก บุคคลที่ชื่อว่า Aqua Rose ก็ปรากฏใน Zero Wing จากไม่มีที่ไหนเลย Aqua Rose เคยเป็นผู้อาวุโสกิตติมศักดิ์ของ Twilight Echo แม้ว่าชื่อเสียงของเธอจะน้อยกว่า Gentle Snow แต่นั่นเป็นเพียงเพราะ Gentle Snow ปรากฏในโฆษณาหลายโฆษณาก่อนหน้านี้ เพิ่มโปรไฟล์ของเธอในสายตาสาธารณะ Gentle Snow ไม่เคยต่อสู้กับ Aqua Rose ด้วยตัวเอง อย่างไรก็ตาม จากการบันทึกวิดีโอของการต่อสู้ของ Aqua Rose ในแง่ของเทคนิคการต่อสู้ หากพวกเธอจะต่อสู้กันระหว่างพวกเธอเอง Gentle Snow รู้สึกว่าเธอมีโอกาสเพียง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะได้รับชัยชนะ ไม่ว่าในกรณีใด ๆ เพียงแค่การมีอยู่ของผู้ทรงพลังทั้ง สาม ใน Zero Wing ก็ทำให้คุ้มค่าสำหรับ Gentle Snow ที่จะเป็นพันธมิตรกับพวกเขา ไม่ต้องพูดถึง Zero Wing ยังคงมีผู้เชี่ยวชาญอื่น ๆ อีกมากมายในกลุ่มของพวกเขา ความแข็งแกร่งและศักยภาพที่แท้จริงของพวกเขา ไม่สามารถหยั่งรู้ได้ ในสายตาของสาธารณชน Zero Wing จะหายไปจากการมีอยู่ไม่ช้าก็เร็ว อย่างไรก็ตาม Gentle Snow รู้อย่างชัดเจนว่า ความสงบปัจจุบันของ Zero Wing เป็นเพียงบทนำสู่การพุ่งออกครั้งต่อไป สถานการณ์ตอนนี้จะเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุด นอกเหนือจากความคาดหมายทั้งหมด Zero Wing ได้เป็นกิลด์แรกในสตาร์มูนคิงดอมที่ได้รับ Guild Residence ของตัวเองทันที ห่างไกลจากกิลด์อื่น ๆ ภายในชั่วครู่ Zero Wing ได้กลายเป็นจุดสนใจของผู้เล่นทั้งหมดทั่วสตาร์มูนคิงดอมไม่นานหลังจากการปรากฏของแจ้งเตือนระบบ จุดรับสมัครของ Zero Wing ถูกล้อมด้วยผู้เล่นที่กระหน่ำเข้ามา แม้ว่า Aqua Rose ได้เตรียมตัวสำหรับปฏิกิริยาเช่นนี้มานานแล้ว แต่ทะเลผู้เล่นที่พยายามอย่างสิ้นหวังที่จะเข้าร่วมกิลด์ยังคงทำให้เธอหายใจ ขณะเดียวกัน ผู้เล่นที่ก่อนหน้านี้ออกจาก Zero Wing ในปัจจุบันมีความเสียใจเต็มไปในลำไส้ หากพวกเขาไม่ได้กระทำโดยผลักดัน และรอเพียงไม่กี่วันเท่านั้น พวกเขาจะสามารถเพลิดเพลินกับผลประโยชน์ต่างๆ ที่เสนอโดย Guild Residence ได้ ตอนนี้เว้นแต่เขาจะลบบัญชีเกมของเขา และเริ่มต้นใหม่ด้วยชื่อใหม่ มันเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะเข้าร่วม Zero Wing อีกครั้ง อย่างไรก็ตาม ใครจะมีความกล้าหาญที่จะลบบัญชีของเขา และเริ่มต้นใหม่ทั้งหมดสำหรับผู้เล่นที่เลือกที่จะอยู่ใน Zero Wing ขณะนี้พวกเขาดีใจมากกับการตัดสินใจที่ชาญฉลาดของเขา ตอนนี้ที่ Zero Wing มี Guild Residence ไม่ต้องพูดถึงความสามารถในการรับ quest เพิ่มเติม พวกเขาสามารถประหยัดเงินได้มาก เพราะสิ่งอำนวยความสะดวกในการซ่อมอุปกรณ์และอาวุธของ Guild Residence พวกเขาก็ไม่ต้องเสียเงินเพื่อฟื้นฟูความอดทนของเขา ที่โรงแรม พวกเขาสามารถทำเช่นนั้นที่ Guild Residence ได้ ยิ่งไปกว่านั้น พวกเขายังสามารถได้รับ Double EXP Buff เพียงแค่พักผ่อนใน Guild Residence ด้วย ด้วย buff นี้ พวกเขาสามารถเก็บและ level up ด้วยประสิทธิภาพที่มากกว่าก่อน นอกจากนี้ Guild Residence ยังสามารถให้ Private Room ด้วย นี่เป็นผลประโยชน์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของการมี Guild Residence ในอาณาจักรแห่งเทพ ผู้เล่นทุกคนจะปรารถนาที่จะมีห้องส่วนตัวหรือบ้านของตัวเอง ตราบใดที่ผู้เล่นออกจากระบบในห้องของตัวเอง พวกเขาก็ยังสามารถสะสม Double EXP Buff ได้ และด้วยประสิทธิภาพที่มากกว่าใน Guild Lounge ด้วย แม้ว่าเขาไม่ได้อยู่ในเกมด้วยตัวเอง โดยปกติเมื่อสมาชิกกิลด์พักผ่อนใน Guild Lounge ของ Guild Residence เป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง พวกเขาสามารถสะสม Double EXP ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ และสามารถสะสมได้ถึง หนึ่ง เลเวลของ Double EXP ในกรณีของ Private Room อย่างไรก็ตาม ผู้เล่นต้องพักผ่อนเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้น เพื่อสะสม Double EXP ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และสามารถสะสมได้ถึง หนึ่ง เลเวลเช่นเดียวกัน แม้ว่าความจุสูงสุดของ buff จะเท่ากัน ความเร็วในการสะสมใน Private Room เป็น สอง เท่าของ Guild Lounge แน่นอน นี่เป็นเพียงในกรณีของ One Star Private Housing เท่านั้น ในอาณาจักรแห่งเทพที่อยู่อาศัยยังถูกจำแนกในระดับต่างๆ ขณะเดียวกัน ยิ่งระดับสูงเท่าไหร่ ผลประโยชน์ที่ผู้เล่นจะได้รับก็ยิ่งมากขึ้น ที่อยู่อาศัยระดับต่ำสุดคือ One Star ในขณะที่สูงสุดคือ ten Star การเพิ่มขึ้นในแต่ละระดับต้องการเงินจำนวนมหาศาล และยังต้องใช้วัตถุดิบเฉพาะบางอย่างด้วย มันจะไม่ง่ายสำหรับผู้เล่นที่จะอัปเกรด Private Housing ของตัวเอง สำหรับ One Star Private Housing ทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้เล่นสามารถสะสม Double EXP ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ถึงมากสุด หนึ่ง เลเวลของ Double EXP สำหรับ Two Star Private Housing ทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้เล่นสามารถสะสม Double EXP ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ได้ถึงมากสุด หนึ่ง เลเวลของ Double EXP สำหรับ Seven Star Private Housing ทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้เล่นสามารถสะสม Double EXP ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ถึงมากสุด หนึ่ง เลเวลของ Double EXP นอกจากนี้ ผู้เล่นยังจะได้รับ Vital Increase Buff เพิ่ม Attribute ทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สอง ชั่วโมง สำหรับ eight Star Private Housing ทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้เล่นสามารถสะสม Triple EXP ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ถึงมากสุด หนึ่ง เลเวล ห้า เลเวลของ Triple EXP นอกจากนี้ผู้เล่นยังจะได้รับ Vigor Increase Buff เพิ่ม Attribute ทั้งหมด ห้าเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม ชั่วโมง สำหรับ เก้า to Star Private Housing ทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้เล่นสามารถสะสม Triple EXP ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ถึง สอง เลเวลของ Triple EXP นอกจากนี้ผู้เล่นยังจะได้รับ Vigor Increase Buff เพิ่ม Attribute ทั้งหมด แปดเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม ชั่วโมง สำหรับ สิบ Star Private Housing ทุก ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผู้เล่นสามารถสะสม Triple EXP ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ได้ถึง สาม เลเวลของ Triple EXP นอกจากนี้ผู้เล่นยังจะได้รับ Vigor Increase Buff เพิ่ม Attribute ทั้งหมด สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สี่ ชั่วโมง อย่างไรก็ตาม มันยากเกินไปสำหรับผู้เล่นที่จะได้รับบ้านของตัวเองใน White River City แต่การซื้อบ้านในเมืองจะไม่สะดวกสำหรับพวกเขา ขณะเดียวกัน Guild Residence สามารถให้ Private Room กับสมาชิกได้ แม้ว่าไม่ใช่ทุกคนจะสามารถเพลิดเพลินกับประโยชน์ของ Private Room ได้ เนื่องจากพื้นที่จำกัดภายใน Guild Residence โดยปกติ Private Room เหล่านี้จะได้รับให้กับสมาชิกที่มีส่วนร่วมอย่างมากต่อกิลด์และการจัดการชั้นบนของกิลด์ด้วย หากมี Private Room เพิ่มเติม สมาชิกกิลด์ก็สามารถเช่า โดยใช้คะแนนการมีส่วนร่วมที่พวกเขาสะสมจากการ raid dungeon และการทำ quest ในอาณาจักรแห่งเทพ เรื่องของการเลเวลขึ้น จะเป็นปัญหาปวดหัวสำหรับผู้เล่นเสมอ ยิ่งไปกว่านั้น ยิ่งผู้เล่นเล่นไปในเกมมากขึ้น ก็ยิ่งยากขึ้นสำหรับพวกเขาที่จะเลเวลขึ้น มันจะไม่แปลกที่ผู้เล่นจะเลเวลขึ้นเพียงครั้งเดียวทุก สามถึงสี่ วัน หากผู้เล่นตายในพื้นที่ พวกเขาจะสูญเสียเลเวลทั้งหมดเป็นการลงโทษ ดังนั้น เครื่องมือที่สามารถช่วยผู้เล่นเลเวลขึ้นเร็วขึ้น จะได้รับการต้อนรับอย่างแน่นอน ผลประโยชน์ของกิลด์หนึ่งเพียงอย่างเดียว ก็มีแรงดึงดูดที่ร้ายแรงสำหรับผู้เล่นทั้งหมดแล้ว และนั่นเป็นการเพิ่มเติมจากจำนวนมากของ guild quest ที่มีให้เลือก ซึ่งจะเร่งความเร็วในการเลเวลของผู้เล่นอย่างมาก หากคุณชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดตอนใหม่ทุกสัปดาห์ ในตอนหน้า ซื่อเฟิงจะเริ่มดำเนินการ quest Legendary Seven Treasure ที่ War God Temple ติดตามความตื่นเต้นต่อได้ในบทที่ สองร้อยแปดสิบสอง Seven Treasure Quest ขอบคุณที่รับฟัง และโปรดติดตามต่อไปค่ะ